สวัสดีครับ วันนี้ nara asset นะครับนำท่านมาชมบ้านพักติดลำธารนะครับ บนเนื้อที่ สอง ไร่ สองร้อยสี่สิบหก ตารางวา ราคา หก ล้านบาทนะครับ ตัวที่ดินมีหน้ากว้าง สามสิบ เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร ตั้งอยู่ที่หมู่ เก้า บ้านนาแฝก ตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงานะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของได้สร้างไว้เพื่อพักผ่อนและสังสรรค์กับญาติพี่น้องนะครับ โดยสร้างบ้านไว้ติดกับลำธารนะครับ และมีเรือนรับรองแขกแยกไว้ต่างหากอีกหนึ่งหลัง พร้อมทั้ง ครัวและห้องเก็บของมีการสร้างแยกเป็นสัดส่วนนะครับ ตัวบ้านนะครับติดลำธารธรรมชาตินะครับ มีน้ำไหลจากภูเขา นะครับ การดูแลสวนเจ้าของสามารถแนะนำคนสวนเพื่อดูแลได้ต่อเนื่องนะครับ บ้านพักริมลำธารหลังนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนเกษียณหรือชาวต่างชาติเพราะตั้งอยู่ในย่านชุมชน และในระยะไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็มีชาวต่างชาติเกษียณอายุพัก อีกหลายหลังนะครับ ตัวบ้านนะครับห่างจากถนนเพชรเกษม หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างชายหาดบ่อดาน หก กิโลเมตร ห่างสนามบินนานาชาติภูเก็ต สามสิบห้า กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อ nara asset ได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด แปด สอง ศูนย์ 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 นะครับ นาราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมช่อง nara asset นะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของ nara asset ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ